ๆมาแล้วว่ะ ได้อะไรอ่ะ ไม่เคยเล่นด้วยเกมเนี้ย
The way that you pop, girl, makes me go crazy. Show
มันคูณยังไงอ่ะมันได้ตังค์ยังไงอ่ะอ๋อ
The way that you move makes me
อ่ะ
crazy.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
กราบสวัสดีครับ พบกับผมเฮียหมี VIP คนเดิมแล้วพี่นะ วันนี้ มากับเกม Lady อะไรนะ Lucky Clover Lady แม่เสือสาวน้อยอ่ะแม่เสือสาวน้อยอ่ะ ปิ๊ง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 อ่ะ มากับทุน900 บาทวันนี้จะได้หรือเปล่า หรือจะกินเกลือกัน ไอเราก็มีทุนแค่500ไอ900 บาทเอง ไปกันที่เบ็ดละ5 บาทเลยครับ ไป มาแบบมิดอิ่มสิมไม่มาอยากเข้าสกง scatter จะได้เข้ากับเขาหรือเปล่า เฮ้อไปดูยาวๆมาแล้วว่ะ มันได้อะไรอ่ะ ไม่เคยเล่นด้วยเกมเนี้ย มันคูณยังไงอ่ะมันได้ตังค์ยังไงอ่ะอ๋อ ก็ได้อยู่นะ มาแบบงงๆอ่ะ อย่าบอกนะเข้าแบบต่อเนื่องต่อเนื่องนะสกง scatter จะเข้าอีกแล้วหรอ สวย scatter เข้ามา สวยคูณ5ไอ้ยา เฮ้อเฮ้อ ไปต่อพี่ เฮ้ย มา ขอตัวหนึ่ง ขอตัวหนึ่ง <coughs> ขออีกตัวหนึ่ง ต้องมาแล้วแหละ เอ๊ะ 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 ได้มา312 บาทครับ เข้าดิ โอ้ย ไม่เข้า หรือเราไปรีบกดมันวะ เอาใจช่วยผมด้วยนะครับ ท่านผู้ชม ลองเปลี่ยนเบ็ดดูดิ เบ็ดละ10 บาทเลยแล้วกัน หายจ้อย หายแบบ หายยาวๆ เหมือนจะมาก็ไม่มา เฮ้ย งงว่ะ เออ คูณ10ไปเลยแน่จริงอ่ะ เฮ้ย คูณ20ได้มา1,200นะครับ เต็มหน้ากระดาน เออ คูณ20ไป อ๋อ ถ้าคูณ20นี่บอกไว้เลยนะ คูณมา เออ สวย คูณ8เฮ้ย 6,000นะครับ โอ้โห Lady First จริงๆอ่ะ สวย เป็นไง แตกรัวๆแบบเนี้ย ไอเราก็ไม่ชอบรีวิวเกมแบบคนอื่นซะด้วยนะ เกมที่คนอื่นเขาไม่รีวิวไอเราก็มารีวิวจัง เออคุณ สวย 1,200ครับ จะไปต่อหรือพอแค่เนี้ย เออ โอ้50 บาท สวย คูณมา คูณ8ได้มา1,200ครับ เฮ้ย ไอ้แน่จริงก็คูณมาดี ให้เอา1,500ถ้าเข้าคูณนะบอกไว้เลยนะ คูณมา โอ้โห อุตส่าห์เคลียร์ให้เข้าคูณ ไอเราก็เคลียร์ไป มันแบบคูณแบบงงๆอะไรอย่างเงี้ย แต่มันดีมันเล่นง่ายอยู่ ขอลองขยับได้ไหมอ่ะ ขอลองขยับเบ็ดดูได้ไหมอ่ะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนะ เออ สวย ไอ้คูณ20ไปเลย ไอ้คูณ6เฮ้ย เข้าหน่อยดิ เออ เป็นไง ไอ้ผมก็เคลียร์ให้มันเข้า มันก็เริ่มไปสิครับ เอ โอ้ย จะมาฟงฟรีกงฟรีเกลือไม่ได้นะ แตก <coughs> โอ้โห คูณ2ได้1,000ไอ้ สวย บอแปะ โอ้ ได้32 บาท คูณ13อะครับ โอ้ได้มา65 บาท ไอ้เวรนี่ เออ เปาะแปะ เปาะแปะคูณ10อะครับ150จะเข้าจริงหรือเปล่า กดไปเลยพี่ ได้มา1,200ก็ได้อยู่ เฮ้ย จะเข้าต่อเนื่องก็ไม่ใช่นะ ชิงเข้าว่ะ ชิงเข้าอีกดิ คูณ3อย่าบอกนะ 6,000 เลยอ่ะ คิงเข้าหน้าเต็มกระดานนะครับ จะเข้าอีกก็เกินไป เข้าจริงอ่ะ ให้มันได้แบบนี้สิครับ 17 หมุนอ่ะ โอ้ยดูยาวๆพี่ ดูกันยาวๆ กลัวมันฟรีเกลือ ยิ้ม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 ให้เลย เป็นไง ยิ้มสวัสด ไอ้คนมันจะรวยอะวันเนี้ย คูณ5โอเคอยู่ ได้มา750 บาท ไปต่อไปต่อครับ12หมุนครับผมยาวๆดูกันแบบยาวๆ จะได้หรือเปล่า ให้รอลุ้นไป โทษทีพี่ โอ้ยจะมาฟงฟรีกงฟรีเกลือไม่ได้นะ ได้มา 4,055 บาท เฮ้ย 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 ได้50 บาท ร้องแทบตาย กับทุน900 บาทนะพี่ โอ้ย ก็ได้เยอะแล้วนะวันเนี้ย เข้าไหม ลุ้นให้เข้า ลุ้นให้เข้า โอ้ย มิดอิ่มสิมเลยนะ จะมากำปลาลำปลาเหลือมาได้นะ อ้อยน่าจะได้พอแค่นี้พี่สำหรับวันนี้ ต้องขอตัวก่อนนะพี่ๆนะ อยากให้ผมรีวิวเกมอะไรให้ดูก็กดฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเฮียหมี VIP ด้วยนะครับ เม้นเข้ามาอยากให้ผมรีวิวเกมไหนให้ดูก็เม้นกันเข้ามาได้นะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะพี่นะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย ปิ๊งปิ๊งปิ๊งยิ้มกระชากใจก่อน